สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนมาถามว่า เออเราจะรู้ได้ยังไงว่าแอปไหนมันกินอินเทอร์เน็ตเยอะอินเทอร์เน็ตน้อยอ่าอันเนี้ย ไม่น่าถามน่าจะถามว่า เออพี่ใช้งานอะไรเยอะดีกว่า <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราก็ไปดูกันเราลองไปดูว่าเอ่อในโทรศัพท์ของเราเนี่ยเราใช้ อินเทอร์เน็ตทำอะไรบ้างอ่าแล้วแอปไหนมันกินอินเทอร์เน็ตเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยมันขึ้นกับพฤติกรรมการใช้งานนะพี่แต่พี่ใช้อะไรเยอะมันก็อันนั้นแหละเยอะโอเคไหมแต่ถ้าอยากรู้อ่ะแล้วมันกินเท่าไหร่ล่ะอ่าอันเนี้ยต้องไปดูนะพี่อันนี้มันจะเป็นรอบๆเป็นรอบๆเดือนไปนะอันนี้ต้องไปดูอ่ะไปดูเดี๋ยวไปไปไปเราไปในตั้งค่าไปพี่มันต้องเข้าไปในตั้งค่านะถึงจะเห็นนะพี่นะเมื่อเข้าไปในตั้งค่าแล้วอันนี้เราอยู่ใน Moto G ยี่สิบ นะลืมบอกเอ่อเครื่องอื่นมีไหมมีพี่ก็ไปหาหาดูมันก็ใกล้ๆเคียงๆกันนั่นแหละก็ไปดูเรื่องนี่เครือข่ายอ่าเครือข่ายและการใช้อินเทอร์เน็ตตรงนี้หัวข้อบนสุดเลยกดเข้าไปเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ย เราใช้ซิมหนึ่งในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นเราก็จะกดนี่อ่าเน็ตเน็ตมือถือเปิดอยู่เห็นไหมมันเขียนว่าอย่างนี้เราก็กดเข้าไปเลยนี่ในซิมนี่อันแรกเลยอะนะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยเขาจะบอกว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตไปกี่กิกแล้วไปยี่สิบหกแล้วอันนี้เขานับรอบจากตรงไหนมันยังเหลืออีกสิบแปดวันนะพี่นะอันนี้เนี่ยนะไม่ใช่ไหมมันเหลืออีกสิบแปดวันเพราะฉะนั้นมันเพิ่งใช้มาประมาณสิบสองวันหมดไปยี่สิบ เจ็ดกิกโดยประมาณอ่านะแล้วไปดูตรงไหนอันนี้เราก็เลื่อนลงไปข้างล่างซะหน่อยหนึ่งพี่พี่จะเห็นนี่ปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตนี่เห็นไหมกดเข้าไปเลยพี่ อ่าเมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยพี่ก็จะเห็นว่าพี่ใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรเนี่ยรูดลงไปดูเนี่ยเห็นไหมอ่า YouTube นี่ซัดไปห้ากิกแต่ว่า แต่ว่าอะไรแปลว่าเราปล่อย hotspot ไปสิบสามกิก <laughs> เราเราไม่ได้ดูเครื่องนี้เป็นหลักบางทีเราก็ไปดูเครื่องอื่นอย่างเงี้ยเราแพร่ hotspot Wi-Fi ไปเพื่อไป ทำอะไรอ่านี้อันเนี้ยเขาก็จะบอกไว้ในนี้ว่าอ่าคุณแชร์ hotspot Wi-Fi ไปนะจำนวนกิกเท่านี้นะอ่าสิบสามกิกกว่าเลยนะแต่ถ้าคุณใช้ดูดูทุบตัวตัวคุณเองเนี่ยนะคุณดูไปห้ากิกกว่าอย่างเงี้ยนะอันนี้มันจะดีตรงไหนอ๋อไม่ต้องมาดูข้างในก็ได้พี่กลับมา โอเคโอเค มันจะดีตรงไหนดูเนี่ยเราจะได้รู้ว่า พฤติกรรมการใช้งานของตัวเราเนี่ยเราใช้อะไรเยอะอะไรน้อยแล้วแอปไหนมันกินอินเทอร์เน็ตเราพิสดารหรือเปล่ามันสามารถเข้ามาดูได้จากตรงนี้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ดีมันมันรู้รู้ไว้หน่อยก็ดีจะได้รู้พฤติกรรมการใช้งานตัวเอง รู้ว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราใช้อินเทอร์เน็ตไปเดือนละกี่กิกพวกมันก็สามารถดูได้ด้วยจากตรงนั้นนั่นแหละอ่ามาเดี๋ยวนะอ่าตรงนี้ตรงนี้มันยังไม่ถึงรอบนะคือผมเพิ่งจะเปิดมันใช้ยังไม่ได้เดือนเลย เพิ่งจะเพิ่งจะเปิดไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดนี่เองเห็นไหมเนี่ยเพิ่งเปิดวันที่สิบเจ็ดนี่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปดูรอบเดือนย้อนหลังมันก็ทำไม่ได้จากตรงนี้แต่ในเครื่อง จี ยี่สิบ เท่าที่ดูจากหน้าตาแบบนี้แล้วจะดูย้อนหลังได้ว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตเดือนละกี่กิกกี่กิกเลยเราจะได้ เราจะได้คำนวณออกไงอันเนี้ยมันดีนะอ่าจะได้คำนวณออกไงว่าเออเราใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยตกตกโดยเฉลี่ยแนะนำให้ดูอย่าดูเดือนเดียวดูนะห้าหกเดือนเงี้ยจะดีเพราะมันจะได้ถัวเฉลี่ยได้เราดูจะดูเลยจะรู้ว่าสูงสุดที่ top top สุดของเราที่เราใช้ในรอบครึ่งปีเราใช้เท่าไหร่ ต่ำสุดเราใช้เท่าไหร่อ่าเราจะได้คำนวณออกว่าเราควรจะซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตแบบไหนในการใช้งานมันจะได้ประหยัดตังค์เราเพราะบางทีเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องซื้อแบบไม่อั้นก็ได้เพราะเราใช้น้อยอะไรเงี้ยอ่าคุณก็ได้รู้แต่ถ้าใช้เยอะคุณก็ควรจะซื้อแบบไม่อั้นนะอ่าจะใช้แล้วสบายใจกว่าอะไรประมาณนี้อันนี้ ก็ควรจะรู้เอาไว้เอามาให้ดูผมว่าคำถามนี้ก็ดีนะอ่าคำถามนี้ดีก็เลยมาทำให้ดูประมาณนี้เลยแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ